ดีค่ะ ลงหวยลาวหวยลาวหวยลาวจ้ะพี่น้อง หวยวันลาววันที่8ค่ะ หวยที่ออก23 23 95 45จ้ะ เข้าเด่น9เข้า95ล่าง เข้า45บนจ้ะ เดี๋ยวมาต่อวันที่10มาต่อวันพุธที่10พี่น้อง เลข3ตัวก็545พี่น้องเอ้ยนี่เด้ให้5นะพี่น้อง54มันก็เข้านะนี่เข้านะเข้านะ สูตรเก่าพี่น้องเอาสูตรนี้ลงให้จ้ะ เด่น8กับ9ที่ลงให้นะเด่น8กับ9ก็เข้า9มาดูงวดใหม่ งวดของวันที่10วันพุธนะคะ ที่10วันพุธหวยลาวนะคะ เฮ้ย67เด่นก็มีแล้วนะทำไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันเข่าสูตรเก่าเฮาเฮ็ดบ่โดนพี่น้องแป๊บเดียวหั่นแล้วมันเข่ามันบ่เข่าเฮาก็ได้ยับย้ายไหม เด่นรอบนี้เด่นสูตรของ8กับ9นั่นแหละพี่น้องรอบนี้ได้4กับ5เด่น4กับ5นะคะ จับ2ตัวพี่น้อง2ตัว บนบวกล่างเหมือนเดิมเด้อ ยายมาทั้งบนทั้งล่าง สูตรเขา นี่ละสูตรเขาเก้ายังก็ สูตรเขา95 45บาทนี่49 40 41 43 59 50 51 53 69 60 61 63 09 00 01 03เรียกกันมากสิเนาะพี่น้องเด้อ 2 4 6 8 10 12 14 16 16ชุดคือเก่าพี่น้อง16ชุดบนล่าง เดี๋ยวเน้นให้ได้พี่น้องเด้อมันเข้ากับเด่น4กับ5ได้อพี่น้อง ที่49 59 40 50 51 41ตัวนี้บ่เข้าแต่ว่ามันเข้ากับอีกสูตรหนึ่งพี่น้องวงให้ อ๋อวงให้อีกก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9เด่น9ชุดพี่น้อง9ชุดเด่น เดี๋ยววางหลักร้อยให้อีกเด้อพี่น้องวางหลักร้อยให้อีกเด้อ มึงยานี่หลักร้อยก็มา งวดนี้วางหลักร้อยให้อ่ะ หลักร้อย หลักร้อย หลักร้อยบนหน่วยล่าง งงบ่พี่น้อง หน่วยล่าง 7890หลักร้อยนะ เดี๋ยวก็ไปวางเทิงเดี๋ยวก็ไปวางลุ่มบ่พี่น้องเอ้ย เอาจังซี่ละพี่น้องแคปหน้าจอเลยจ้า บนบวกล่างทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหวยลาวพรุ่งนี้นะคะ หวยลาวหวยลาว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะหวยเป็นเพียงแนวทางจ้าไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ชมเพื่อความบันเทิงเก็บไว้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นทันทีเลยเด้อพี่น้องเด้อ สูตรเข้า 9545 บนล่าง งวดวันที่10เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอจ้าแคปหน้าจอ สูตรนี่ก็เข้า68นี่เด้พี่น้อง เมื่อก่อนก็เข้า68เลข3ตัวเขาก็ใส่เลขหลักร้อยบ่ถือพี่น้องมันก็ได้ตั้งแต่68นี่แหละหลักร้อยบ่ถือ หลักร้อยถือได้พี่น้องมันก็เลยได้ตั้งแต่2ตัวล่าง2ตัวบนมันไม่เข้าเด้2ตัวบนมันเป็น04นี่มันได้68ล่าง เบิ่งงวดก่อนพี่น้องมาทบทวนให้คืนเบิ่ง ตัวนี้ก็มาแต่เด่นหนึ่ง ตัวนี้ก็มาโต๊ด 9959นี่959นี่เป็น995เขาโต๊ด นะ แคปไว้จ้าเอาจบคลิปแค่นี้แหละค่ะ หวยลาวจ้าหวยลาวหวยลาววันพุธที่10แล้วพี่น้องเด้อมันวันที่8ออกไปแล้วเรียบร้อย16ชุด ชุดเต็มนี่เนี่ย16ชุดเต็ม แต่ว่ามีตัวเน้นให้อยู่พี่น้องเอาแต่ตัวเน้นก็ได้เด้อค่ะเด้อ ทุนน้อยก็เอาแต่เน้นบนล่างเด้อลืมเด้อจบคลิปไปแค่นี้สวัสดีค่ะ